สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Jossy Berry นะคะ แล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ เป็นพี่ไอด้าแล้วก็มาดามพอชนั่นเองนะคะ
Hi
Hi
ซึ่งวันนี้นะคะอ่ะคนละไม้คนละมือค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเห่อแกะกล่องอะไรเอ่ยชดาก็คือเป็น Versace นั่นเองนะคะ ซึ่ง Versace อันนี้เนี่ยเราซื้อมาจากที่ไหนคะไอด้าไหนลองเล่าซิอะไรยังไง
เราเราซื้อมาเยอะมาก เอาเริ่มแรกก็คือจากเว็บไซต์นะคะ ส่งตรงมาจากอิตาลีภายในสาม
ใช่
จริงเหรอ
วัน
อ่ะขยับนิดนึง
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ก็คือตอนแรกอ่ะชีไอด้าทักมา
จริง
เร็วมาก
หาพี่จอยก่อนว่าตอนเนี้ย Versace เขาเซลล์อยู่ในเว็บไซต์เราก็เลยแบบเลื่อนๆเข้าไปดูปรากฏว่าเฮ้ยแบบมันมีแบบที่เราชอบอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็นางก็อยากจะสั่งด้วย
ๆอืม
ทีนี้พี่จอยก็เลยกดสั่งในเว็บไซต์ ซึ่งในเว็บไซต์เนี่ยเขาส่งจากอิตาลีมาเมืองไทย แล้วก็ราคาในเว็บไซต์มันจะเป็นราคาที่แบบคำนวณเป็นไทยบาทเรียบร้อย
อือฮึ
และก็รวมภาษีเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเราจะโดนคิดภาษีหลังจากที่มาถึงเมืองไทยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาแบบเร็วมาก คือสั่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วกดสั่งตอนวันจันทร์ และของอ่ะมาถึงที่บ้านเราอ่ะวันพุธ ก็คือใช้เวลาแค่จันทร์อังคารพุธแบบสามเอ้ยหรือว่าพฤหัสไอด้าพุธหรือพฤหัส
เร็วมากเร็วมาก เร็วมาก ประมาณนั้นอะพุธหรือพฤหัสเนาะ
ประมาณพุธหรือพฤหัสนี่แหละจำไม่ได้แล้วแต่ว่าประมาณสามวันก็คือแบบมาถึงเลยของพี่ไอด้าที่ฝากซื้ออ่ะชิ้นแรกเลยก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะอ่ะโชว์ก่อนเลยจ้ะ
อืม เป็น ถุงเท้านะคะ
ทาดาเออ
น่ารักมาก
จะเป็นถุงเท้า Versace อันนี้ลดเหลือเท่าไหร่ไอด้า
อันนี้ลดแล้วเหลือ สองพัน บาท ซึ่งมันจะเป็นรุ่นคลาสสิกอะเป็นเป็นเขียนว่า Versace พอใส่แล้วสวยมาก
เออ
สวยเนาะเดี๋ยวจะ insert รูปให้ดูดีกว่าเพราะวันก่อนชีไอด้าใส่ไปถ่ายรูปมาเรียบร้อยกับ
อืม
ปังเวอร์
พี่จอย สวยเนาะ
ใช
อืม่
ราคาเท่าไหร่
ราคาสองพัน ลดแล้วนะ
จากราคาปกติ
จาก
สี่พัน
สี่พัน
ลดแล้วเหลือ สองพันก็
มันลดห้าสิบเลยเหรอ
ใช่ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อันนี้คืออีกชิ้นหนึ่งของพี่จอยที่เดี๋ยวกำลังจะใส่วันนี้นะคะ
ใช่ลดห้าสิบ
ก็จะเป็นครั้งแรกที่ใส่เอ้ยใช่อันนี้ไหมเออใช่ใช่ใช่อันนี้
อันนี้อันนี้จะเป็นตัว
ฉันเบลอ อันนี้คือใส่ไปแล้ว แต่ว่าวันนี้จะไม่ใส่ชิ้นนี้ เดี๋ยวจะใส่อีกชิ้นหนึ่งก็อันนี้จะเป็น hairpin นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนกล่องเนี่ยเขาจะมาเป็นกล่องแบบนี้ แล้วก็ข้างในก็จะประมาณนี้นะคะเออแต่ว่าไอด้าทำไมไอด้าไม่ให้ดูแพ็กเกจเมื่อกี้ล่ะรองเท้าถุงเท้าหล่อนอะ
จริงๆอ่ะเราอ่ะสามารถเลือกห่อเป็นกิฟต์ได้
ใช่ก็คือของของไอด้าอันอันนี้คือกล่องถุงเท้านะทุกคนแล้วจะบอกว่าไอด้าฝากถือนี้หน่อย
ในเว็บไซต์ใช่ไหม
จะบอกว่ากล่องอ่ะเป็น magnetic ตรงเนี้ย
อืม
เห็นไหมมันจะแป๊กๆแบบเป็นแม่เหล็กนะมาดาม
อืมเลิศ แพ็กเกจเขาทำดีนะเอา
ใช่แล้วข้างหน้าก็
ใช่ใช่
จริงๆดู
จะเขียนว่า Versace แบบนี้แล้วก็
แล้วก็เขาก็จะมีโบมีอะไรผูกมาให้ด้วย
นี่ใช่ผูกโบผูกอะไรมีป้ายมี tag มีกระดาษอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยซูมให้ดูใกล้ๆนะจ๊ะมาเป็นแบบนี้เลยแกนี่คือแค่กล่องถุงเท้านะใน
อืม
เลิศ
ราคาแค่ สองพัน บาทอ่ะก็คือได้แบบนี้แล้วคือเก๋มาก
คุ้มเวอร์
ส่วนอันนี้ hairpin ของพี่จอยนะ ถ้าเกิดว่าเวลาใส่อ่ะมันก็จะมาเป็นประมาณนี้เห็นปะอันนี้คือเราติดข้างซ้ายนะคะ
ทำแพ็กเกจดี
คือจะเป็นแบบหนึ่งเม็ดแบบนี้เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะจ๊ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะเป็นแบบหัวเมดูซ่ากลมๆหนึ่งอันแบบนี้นะคะ รุ่นนี้ราคาเนี่ยก็คือราคาเต็มจะอยู่ที่เท่าไหร่นะไอด้าจำราคาไม่ได้
จำไม่ได้น่าจะหมื่นไหมเพราะว่า
สี่พันเอ้ย
เพราะว่าลดห้าสิบก็น่าจะแปดพันเก้าพันเกือบหมื่นอ่ะ
ก็คือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อจำได้แล้วก็คือ
เออ
ประมาณ
ราคา แปดพัน แล้วก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่พัน บาทนะคะ ก็ประมาณนี้คือจะบอกว่าคุ้มมากเพราะจริงๆอ่ะ
กิฟสวยนะ
Versace พี่จอยอ่ะใช้ต่างหูของ Versace มาหลายปีแล้ว แล้วก็จะบอกว่าทนมากคือแบบไม่เป็นรอยไม่เป็นไรเลย แล้วก็ใส่ไปทะเลตลอด
เอออะไร
แล้วถ้าเกิดว่าใครติดตามมันจะเห็นว่าพี่จอยใส่ตลอดต่างหู Versace นะ ก็ลองเอามาเทียบกับตัวเนี้ยที่ซื้อมาใหม่ก็คือแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยคือยังเหมือนเหมือนใหม่เลยอ่ะทุกคนก็คิดว่า
อืม คืออะไรเขาทำเป็นทองวินเทจอะเนาะ
ใช่เขาจะมาเป็นทองวินเทจอะก็คือคิดว่าชิ้นนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ใช้แล้วคุ้มนั่นเองนะจ๊ะ
เออ
และเราก็ไม่จบนะคะหลังจาก
และ
ไม่จบ
เว็บไซต์แล้ว
ทีนี้คือนึกออกป่ะว่าแบบเขาเซลล์ทั้งทีแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยแก คือเซลล์ทั้งทีแต่แบบซื้อมาแค่แบบคนละชิ้นเองอะไรเงี้ยก็เลย
อืมมันไม่ได้
จัด
กระเทยก็เลย
ค่ะ
เพิ่ม
ไปเดินต่อที่ห้างเพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าแบบเฮ้ยในห้างเขาจะลดหรือเปล่าปรากฏว่าวันแรกไปที่เซ็นทรัลเอมบาซีใช่ไหม
ปังเวอร์
ใช่ใช่มันจะมี pop-up store อยู่ตรงเซ็นทรัลเอมบาซี
ไม่เซ็นทรัลเอมบาซีอ่ะเราไปที่ช็อป
อ๋อเออเออเข้าไปในช็อปถูกถูก
เซ็นทรัลเอมบาซีไม่ลดเขาบอกว่า คือลดลดแค่บางชิ้นแต่ว่าชิ้นที่เราเห็นเซลล์ในเว็บอ่ะ
ใช่แล้วเป็นชิ้นที่ เขาบอกไม่ลด
ไม่ลดแต่ในเว็บลดแต่ในช็อปไม่ลดแต่ว่าทีนี้อีกวันหนึ่งเราก็เลยไปเดินที่พารากอนแทน
พารากอนใช่
พอไปถึงพารากอนปรากฏว่าอีกรุ่นหนึ่งอะลดคือลดเหมือนในเว็บไซต์แต่เพียงแค่ว่าที่พารากอนอาจจะเป็น
อืม
pop-up store เพราะฉะนั้นของที่อยู่ใน pop-up store มันอาจจะมีแบบมีไม่เยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีรุ่นที่เราอยากได้พอดีก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นรุ่นไหนนะจ๊ะอ่ะแกะเลยแกะยากอะไอด้าเดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะคะทุกคน
อันนี้แกะจริงนะชียังไม่ได้แกะเลยเด้ออันนี้แกะ
ใช่ อันนี้คือตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้
หล่อนซื้ออะไรมา
จริงนะ
แกะ อันนี้จากพารากอนนะคะ เดี๋ยวเรามาท้าดาไปพร้อมกันนะคะ
เลิศ
โอเค ก็แพ็กเกจก็จะมาแบบนี้ จะมีใบเสร็จมีอะไรอย่างเงี้ย มา มาเป็นการ์ดแบบนี้ ซึ่งที่สั่งในเว็บไซต์อ่ะ พี่จอยไม่ได้เอามาให้ดู มันอยู่ข้างนอก ก็มา มี มีเป็นการ์ด เป็นบัตรอะไรแบบนี้เหมือนกัน จะเป็นใบเสร็จมีอะไรเงี้ย ก็คือมีเหมือนกับที่เราซื้อจากช็อปเลย และก็นี่คือสิ่งที่เราซื้อมานะคะทาดา กลับหัวหรือเปล่าอ่ะ เอียงข้างนะคะ นี่นะคะก็จะมาเป็นกล่องคล้ายๆกันเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ พอเราเปิดออกมานะจ๊ะทาดา นี่เลยค่ะ อุ้ยเขาห่อเขาห่อไว้ให้นะคะ เดี๋ยวพี่จอยต้องขออนุญาตแกะ ข้างในก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะคะ โล่งๆ ไม่ได้มีอะไรเป็นกำมะหยี่ดำๆ แกะเลยนะจ๊ะ ก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็แกะออกมาได้เลยเนาะ
เพราะว่าชีจะติดเลย
ใช่ เดี๋ยววันนี้จะติดเลยทาดาก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะมาเป็น hairpin เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะมาเป็นแบบสี่เม็ดนะคะ คือเขาเรียกเป็นอะไรไอ้นะ
เมดูซ่าเป็นเมดูซ่าซึ่ง
เป็นเม็ดแหละ เป็นสี่อันอะซึ่งอันเมื่อกี้อยู่ไหนเอาเอาอันเมื่อกี้มาเทียบกัน
ตัวเนี้ย อันเนี้ยมันเลิศมากเลยนะมันเป็นตัวรันเวย์ที่ฉันเห็นเบลล่าฮาดิดติด
เบลล่าฮาดิดเขาติดใช่ไหม
เดี๋ยว search insert ไปเลยรูปเบลล่าน่ะ
ใช่เดี๋ยว insert เบลล่าฮาดิดให้ดูเลยนะจ๊ะจุดต่อจุดนี่นะคะก็คืออันแรกที่เราสั่งในเว็บอะมันจะเป็นหนึ่งส่วนอันที่เราเอ่อไปได้มาจาก Paragon Pop Up Store จะเป็นสี่เม็ดนะคะซึ่งราคาก็
ลด
แตกต่างกันนิดนึงเพราะว่าเอ่อตัวสี่เม็ดเนี่ยมันจะแพงกว่านิดนึงลดแล้วเหลือ
อืม
ห้าพันห้าร้อย บาทซึ่งราคาเต็มอะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะก็ก็โอเคมันก็ลดอะแต่ว่าอันเนี้ยเราไปเห็นที่เซ็นทรัลเอมบาสซีอะเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วก็มีลูกค้ากำลังจะซื้อไม่ลดเป็นราคา
อืมอืม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทซึ่งเราก็งงเนาะไอด้าว่าแบบ
งง งงอันนี้งงมาก
เฮ้ยทำไมถึงไม่ลดทั้งที่ที่พารากอนอะลดแต่ที่เอมบาสซีไม่ลดอันนี้ก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้คือไม่สามารถบอกได้นะคะว่าทำไมแต่ว่าสำหรับใครที่อาจจะไปดูที่พารากอนแล้วมันไม่มีของอะไรเงี้ยก็มากดสั่งในเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะจ๊ะก็จะเป็นประมาณนี้โอเคเดี๋ยวพี่จอยจะลองติดให้ดูดีกว่าว่าจะออกมาเป็นยังไงนะจ๊ะอันนี้เนี่ยพี่จอยซื้อมาเป็นข้างขวานะคือลองสังเกตดูนะว่าหัวเมดูซ่ามันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้สำหรับติดข้างขวาแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสำหรับติดข้างซ้ายนะคะจริงๆอ่ะอยากได้ข้างซ้ายเพราะสังเกตดูว่าพี่จอยอาจจะแสกแบบแสกต่างกันนิดนึงคือผมฝั่งนี้มันจะเยอะกว่าแต่ว่าตัวนี้ที่ Pop Up Store วันนั้นมันไม่มีเนาะไอด้าเนาะก็คือมันเหลือแต่ข้างขวาแล้วก็เลยเอาโอเคเอาข้างขวาแล้วจะบอกว่าไม่ชินอ่ะติดข้างเนี้ยแม่ผมพังหรือเปล่าอ่ะแม่ช่วยหน่อยช่วยเจหน่อยเนี่ย
ใช่ ได้แม่
แม่ช่วยด้วยเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยนี่นะคะก็สไลด์เข้าไปแบบนี้เออกดผมตรงข้างล่างนี้ไว้ให้หน่อยมันแน่นไหมนี่ได้ปะ
ได้
กดขวาลงนิดนึงแม่เอามือออกเลยแม่
จึ้ง
เหมือนพอแม่ช่วยแล้วเหมือนผมจะพังหนักกว่าเดิมอะแม่
<laughs> หล่อนฉีดสเปรย์ไงผมหล่อนแข็งอ่ะ
<laughs> มันได้ไหม
ได้
เออมันไม่ขยับละวันนั้นเหมือนติดไม่ดีแล้วมันขยับได้อะโอเคเนี่ยเห็นไหมทุกคนพอติดออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบมีความแบบ
ติดตรงนี้ มันจึ้ง เป็นสาวเวอร์
มีความเบลล่าแต่จริงๆที่เห็นนางแบบเขาติดอะเขาจะติดแบบต่ำลงมานะแบบมันจะต่ำกว่านี้นิดนึง
ใช่ใช่ มันสามารถเอาไปติดด้านหลังก็ได้นะ
เออมันแล้วแต่เลยอะว่าเราอยากจะติดแบบไหนอะไรยังไงไอ้ด้าผมดีป่ะผมเรียบเรียง
ใช่ ผมสวยแม่
โอเค
แล้วบางคนเขาเขาปล่อยผมใช่ไหมเขาก็จะติดตรงนี้แล้วก็ปล่อยด้านหลัง
ได้ เนาะแล้วก็แบบปล่อยให้มันยาวออกไปแต่อันนี้พี่จอยชอบรวบแล้วก็ติดมากกว่าไม่รู้เหมือนกันมันแล้วแต่คนเนาะอืมเรียบร้อยแล้วก็มีโทรศัพท์สายเข้านะคะจากมาดามพรไอด้าแล้วเหลืออีกหนึ่ง
อืม
item สุดท้าย
เราก็ยังไม่จบค่ะ
ที่ คือเราอะตะลอนกันมากทุกคนแบบตะลอน item นี้ไปได้มาจากไหนเข้ามาเลยค่ะแม่
อันเนี้ยก็คือไม่จบ
และชีไปทำกล้องขยับอะไป อันแรกเอมบาซีเอาเว็บไซต์ก่อน
เอมบาซี
แล้วก็ไปเอมบาซีแล้วก็ไปพารากอน
อืม
และไปจบที่
ที่ไอคอนสยาม
ไอคอนสยาม
และตัวนี้จะบอกว่าไม่ลดแต่ฉันก็ตุบ
เป็นราคาเต็มแต่ก็ตุบเพราะคือจะบอกว่าทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากจะช็อป Versace พี่จอยกับพี่ไอด้าแนะนำเลยว่าให้ไปช็อปที่ไอคอนสยาม
อืม
เพราะว่าพนักงานแบบดีมาก พนักงานอ่ะแบบใจดีอ่ะแล้วก็แบบบริการแบบโคตรดีบริการจนเรามีความรู้สึกว่าแบบเราอยากซื้อทางที่อันเนี้ยจริง
ดีมาก
ๆ แล้วชีไอด้าไปเจอที่เอมบาซีแล้ว
อืม
ก็มีขายเหมือนกันแต่ชีไม่ซื้อเพราะพนักงานแบบ เหมือนเขาไม่อยากขายให้เราอ่ะ พนักงานแบบไม่ไม่ไม่ได้ถึงขั้นบริการ
ที่ไหน
เอมบาซี
ไม่ดีแต่เขาแบบเขาแบบเฉยๆอ่ะเขาแบบเขาอาจจะติดลุ่งยุ่งกับลูกค้าคนอื่นอยู่
คือคือ ใช่ใช่เขายุ่งกับลูกค้าคนอื่นด้วยแล้วก็ตอนที่เราไปที่ไอคอนอ่ะคือเขามีพนักงานค่อนข้างเยอะกว่าเนาะที่ไอคอนช็อปเขาดูใหญ่กว่า
ใช่ ใช่พนักงานเขาจะเยอะเขาเขาก็จะแบบบริการเราได้เต็มที่กว่า สุดท้ายชีไอด้าก็เลยไปตุ๊บชิ้นนี้มาซึ่งแกจะบอกว่ากล่องคือแตกต่างมาก คือตอนแรกอ่ะชีจะได้กล่องอันนี้นี่ ตอนแรกชีจะได้กล่องแบบเดียวกับ pin ของพี่จอยคือมันจะเป็นกล่องแบบแพ็กเกจคือไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นไหมมันจะเป็นแบบกระดาษอะกระดาษง่อยๆอะเออ แต่ทีนี้นางก็เลยแบบถามพนักงานว่าแบบได้เป็นกล่องนี้หรอจริงๆอยากได้กล่องสวยๆอะไรเงี้ยพนักงานก็บอกว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้
อืม
คือแบบ เฮ้ยแกรู้งี้ฉันน่าจะมาซื้อที่นี่ตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะ อันนี้ก็จะเป็นข้างหน้าเขียนว่า Versace แบบนี้ แล้วก็เป็นกล่องแบบสองชั้นจ้าแกนี่ เอาออกมาได้ทาดาก็จะออกมาเป็นแบบนี้อีกทีนึงอ่ะเดี๋ยววางอันนี้ก่อนอ่ะ
หัวตรงแม่
ใช่
วิก
และสังเกตดูนะอันเนี้ยมันจะเป็น feel คล้ายๆแบบเขาจะทำบุอะเนาะมันจะตรงนี้มันจะนิ่มๆ มันจะไม่ได้เป็นกระดาษแบบก๊อกๆแก๊กๆเหมือนตอนแรกอุ๊ยร่วง
ระวังหล่นนั้น
<laughs> sorry ค่ะทุกคนผิดพลาดทางเทคนิค แล้วเวลาเปิดออกมาอะวางใหม่ วางอ่ะพี่ไอด้าจัดสิ จัดเสมือนว่าเราเพิ่งเปิดใหม่เมื่อกี้
โอเค
ไม่ไม่ไม่อ่ะเปิดใหม่ก็ได้
เปิดแล้วนะ
ทาดา พอเปิดออกมาเห็นไหม ทุกคนสังเกตดูว่านี่กล่องจะเป็นกล่องแบบมีความเป็น fine jewelry เนาะ
ใช่ใช่
คือ Versace อ่ะเขาดีอย่างหนึ่งก็คือว่าต่างหูส่วนใหญ่ต่างหูนะเขาจะมาเป็นแพ็กเกจแบบแพ็กเกจดีอ่ะแพ็กเกจสวยแบบนี้เลยเดี๋ยวพี่จอยหยิบของพี่จอยให้ดูดีกว่า อ่ะพี่ไอด้าเอามาถืออันนี้ไว้ อันเนี้ยก็จะเป็นกล่องที่พี่จอยซื้อมาเมื่อก่อนนะคะที่อันอันนี้ช็อปที่ญี่ปุ่นนะคะก็คือคู่นี้แหละที่บอกว่าใส่บ่อยๆ
อันนี้ไปได้ที่ญี่ปุ่นเนาะ อืม
แล้วก็แบบใส่จนคุ้มอ่ะเห็นไหมว่า มันก็ยังดีอยู่อะสภาพคือแบบไม่ลอกไม่ไม่ดำไม่สนิมไม่อะไรเลย นะคะ ก็จะเป็นแบบเห็นไหมคือแพ็กเกจจะดีมากกล่องมันจะมีความแบบชนะทุกแบรนด์พูดเลยว่า Chanel Fendi อะไรทุกอย่างคือแบบ
อืม
ไม่ได้กล่องสวยเท่าอันนี้ เออ แต่อันนี้คือเนี้ยเห็นไหมแล้วเวลาปิดก็จะอ่ะปิดพร้อมกันหนึ่งสองสาม เห็นไหมคือแบบมันเก๋มาก และอันนี้ชีไอด้าก็เลยแบบโชคดี เพราะว่าตอนแรกอาจจะได้กล่องคล้ายๆ hairpin ของพี่จอย แต่ว่าเอา
อืม
hairpin มาเทียบ
มันจะเป็นกล่องนี้แต่ใหญ่กว่าเนาะ
เออ feel นี้แหละคล้ายๆกันมันจะเป็นแบบเปิดแบบเนี้ย แล้วก็ข้างในมันก็จะเป็นแบบเนี่ยเห็นไหมเป็น
แต่เราอะลองถามเขาว่าทำไมกล่องมันถึงไม่เหมือนกันเขาก็บอกว่ามันแล้วแต่รุ่นซึ่งเขาก็บอกไม่ได้เหมือนกันใช่ว่ารุ่นไหนที่มันมากล่องมันอาจจะเป็นแบบไหนแต่ว่า
แล้วแต่รุ่นเหรอ เออ มันแล้วแต่
คือเอสเอเขาบริการดีมากซึ่งเขา
ใช่ถ้าเราเจอ เอส เอ ดี อ่ะเราอาจจะโชคดีแล้วก็เขาอาจจะเปลี่ยนเป็นกล่องสวยให้แบบนี้ก็ได้นะคะ
อืม เปลี่ยนให้ใช่
อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูตัว hairpin วันนี้พี่ไอด้าไม่ใส่หรอ
ไม่ใส่จ้า
วันนี้จะใส่ Tiffany and Co อันนี้เขาใส่ Tiffany and Co นี่นะคะจะมาเป็นตุ้มหู hairpin มันจะเป็นแบบเป็นเข็มกลัดอะทุกคน ซึ่งเก๋มาก ราคาเท่าไหร่พี่ไอ
หนึ่งหมื่น something
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยปะ
ประมาณนั้น
ประมาณหนึ่งหมื่นนิดๆนะคะทุกคนมันจะเล็กมาก
หนึ่งหมื่นนิด
แต่ว่ามันสวยมาก วันนี้อาจจะไม่ได้ใส่ให้ดูเนาะ เนื่องจากว่าชีวันนี้ชีใส่อย่างอื่นเนี่ย พี่จอยลองเทียบกับชาแนลให้ดูนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าอยู่บนหูก็จะเป็น feel ประมาณนี้ คือมันจะได้ feel แบบเรียบๆหรูๆเล็กๆนะคะ แต่ว่าก็ถ้าสังเกตดูเนี่ยจะมีแบบเป็น detail ของหัวเมดูซ่าอยู่นะคะ ก็จะเป็นหัวเมดูซ่าทั้งสองข้างเลย ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง
ๆแล้วจริงๆอันเนี้ยมันเป็นของผู้ชายนะไม่ใช่ของผู้หญิง
ขออภัยนะถ้าเกิดว่ากล้องไม่โฟกัส ใช่ไหมถ้าเกิดว่าดูในเว็บไซต์อ่ะ
ใช่
มันจะไปอยู่ในหมวดหมู่ของผู้ชาย
อืม
ซึ่งเราถ้าบางคนอะไป search ในผู้หญิงอาจจะหาไม่เจอ
ไม่เจอ ซึ่งผู้หญิงใส่ก็สวย
เนี่ยผู้หญิงใส่ได้พี่จอยคิดอยู่ว่าเดี๋ยวรอชีไอด้าดูชีไอด้าก่อนถ้าชีใส่บ่อยอ่ะเดี๋ยวฉันจะไปซื้อบ้างแล้วฉันจะไปซื้อที่ไอคอนสยามเพราะพนักงานบริการดีมากอะไรไม่รู้เนี่ยของเขาเออ
แพ็กเกจเขาอ่ะจะบอกว่าสารพัดซองสารพัดกระดาษมาเยอะมาก
สารพัดอย่างแล้วก็มีอีกซองหนึ่ง อันนี้เป็นซองสีขาวแบบนี้ แล้วก็มีโลโก้ Versace และอันนี้คืออะไร ก็คือตอนที่จ่ายตังค์ในเว็บไซต์อ่ะ เขาจะถามว่าแบบให้ wrap เป็นของขวัญไหมอะไรเงี้ย แล้วก็ wrap เป็นของขวัญแล้วก็เขียนว่า Happy birthday to me อันนี้คือฉันเขียนเอง
Jossy Berry ซื้อให้จอซี่ค่ะ
ใช่ ขอบคุณพี่จอยที่ซื้อ Versace ให้พี่จอยอะไรอย่างงี้ มันก็เก๋ไง ถ้าเกิดว่าเราซื้อเป็นของขวัญวันเกิดอะไรเงี้ย เราก็สามารถเขียนได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่วันเกิดฉัน ฉันก็แบบเขียนไปอย่างนั้นแหละ แต่ว่ามันเก๋ตรงที่ว่าเนี่ยเราได้ซองใช่ไหม
อืมได้การ์ด
แล้วเราก็สามารถเอาตัวซองหรือว่าตัวการ์ดอะไรเงี้ยไปไปใช้ต่อในโอกาสพิเศษอื่นได้อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะแค่นี้ ถ้าเกิดว่าใครที่มีคำถามอย่างอื่นเกี่ยวกับช้อปปิ้ง Versace ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้สำหรับวันนี้เราสามคนเข้ามาเลยค่ะพวกเราสามคนนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย